สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้คุณยายจะเอ่อพาเข้าสวนนะคะ เข้าสวนตอนบ่ายนะ ฝนจะตกแล้วนะคะ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะ มันมืดๆนะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายนะ วันนี้คุณยายจะมาพาเข้าสวนนะคะ เอ่อมาชำนะคะ มาปักชำเอ่อต้นโกสนนะคะ ต้นโกสน อันนี้นะคะ ต้นโกสนนะคะ ต้นโกสน อันนี้เอ่อซื้อซื้อมานานแล้วนะคะ ก็ลืมวางทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะเขาไม่ตายนะคะ เลี้ยงง่ายมากเลย เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ อยู่ในกระถางอันนี้ ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ต้นโตต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ต้นเขาใหญ่มากแล้วนะเนี่ย คืออย่างนี้นะคะ คุณเอ่อมีมันมีวิธีการปลูกหลายอย่างนะ คือโกสนนะมันมีหลายชนิดมากเลยนะ ต้นโกสนนะมีหลายชนิด ใบใบเล็กใบใหญ่ใบกลมใบกลางใบอะไรอย่างเงี้ยนะ มีหลายอย่าง อันนี้อันนี้เอ่อใบมันเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะใบอย่างนี้เขาเรียกว่าเอ่อไหมทองนะไอ้เจ้าเจ้าเนี้ยชื่อไหมทองนะเออเป็นเป็นโกสนนะ เป็นโกสน วันนี้คุณยายจะมาเอ่อขยายเอ่อเฉพาะต้นนี้ก่อนนะ เฉพาะต้นนี้ก่อน แล้วก็มีไอ้เจ้าต้นนี้อีกนะ เจ้าต้นนี้อีก เดี๋ยวคุณยายจะขยายในวันต่อไปนะว่าแต่วันนี้จะมาเอ่อขยายเจ้าต้นไหมทองก่อนนะ คือเขาบอกว่าวิธีการวิธีการขยายพันธุ์มันอ่ะมี เอ่อตัดกิ่งชำกิ่งชำกิ่งตอนกิ่งอะไรได้หมดเลยนะ แต่ว่าวันนี้คุณยายจะทำให้สองวิธีนะ คือคือชำกิ่งกับปลูกกับกับปลูกต้นเขาเลยนะชำกิ่งกับปลูกต้นก็เลยหมายถึงขยายขยายให้เขาได้หลายต้นนะ ขยายให้เขาได้หลายหลายต้นนะคะ นี่นะคะ ตามนี้นะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณยายจะขยายให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง เอ่อขั้นแรกก็เอาออกจากกระถางก่อนนะ เจ้านี่กระถางดูนะคะ ซื้อไว้ลืมเลยนะคะ ตอนตอนซื้อมาต้นนิดเดียวนะคะ ต้นนิดเดียว เพราะว่ารากเขา รากเขาไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะ ต้องต้องเอากระถางออกเลยนะคะ ต้องเอากระถางออกเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ขนาดน้ำไม่ค่อยได้รดนะคะ เขาก็ยังสวยงามนะ น้ำไม่ค่อยได้รดเขาก็ยังสวยงาม เอ่อรกรากของของต้นโกสนเนี่ย มันมาจากประเทศอินเดียนะ มาจากประเทศอินเดีย มันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เอ่อ ในในรัชกาลที่ห้านะ เท่าที่คุณยายได้อ่านประวัตินะ เข้ามาในรัชกาลที่ห้า เอ่อ ก็มาอยู่ในเมืองไทย ก็มา มาแค่ มาแค่ต้นเดียวชื่อเดียวนะ แล้วก็เขาก็เอามาขยายพันธุ์โดยการ ขยายพันธุ์เนี่ยมันมีโดยการ เอ่อ หมายถึงว่าผสมเกสรก็มีนะ ผสมเกสร ชำกิ่ง ทำกิ่งแล้วก็ตอนกิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้ใบซึ่งใบใบเนี่ยมันสามารถที่ ในในเมื่อ เราเราทำกิ่งในเมื่อเราขยายพันธุ์ด้วยเกสรเนี่ยมันก็จะทำให้ใบใบของมันอะ แตกต่างกันออกไปก็เหมือนกับว่าเชื้อสายของมันก็จะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะนี่นี่นะ เนี่ยอันอันนี้อันนี้คิดว่าเอออันนี้คุณยายคิดว่าน่าจะตัดนะน่าจะตัด น่าจะตัด นะคะตัดนะคะอันนี้อันนี้ก็ทำอันนี้อันนี้ก็ทำว่าทำได้เลยนะอันนี้ก็ทำได้เลยนะคะทำได้เลย อันนี้ก็ทำได้เลยนะคะนี่ ทำได้เลยนะคะทำได้เลย แล้วก็ ไปเออเจ้าเจ้านี้นะคะเจ้าเจ้าเจ้านี่นะ อันนี้ก็ถือเป็นเอ่อกิ่งมาแล้วนะอันนี้เป็นกิ่งมัน กิ่งมันนะคะแล้วก็ตัดเลยนะคะไม่ไม่ตายนะคะไม่ตาย นะคะอันนี้อันนี้ก็เท่ากับเราทำกิ่งแล้วนะทำทำกิ่งมัน อันนี้ทำกิ่งนะคะทำกิ่ง ทำกิ่งดินดินที่ใช้ปลูกนี่ดินที่ใช้ปลูกนี่ก็จะเป็นดินขุยมะพร้าวนะเป็นดินขุยมะพร้าวคือเป็นดินเอ่อเป็นดินร่วนนะนะคะเป็นดินร่วนเพราะว่าถ้าเป็นดินถ้าเป็นดินเหนียวแล้วเนี่ยคือเขาจะเจริญเติบโตช้านะคะแล้วก็ใบเขาจะไม่สวยงามนะคะแต่ถ้าเป็นเอ่อดินร่วนซึ่งเขาสามารถหายใจได้ดีให้หายใจได้ดีอะไรได้ดีนะใบเขาจะสวยแล้วก็จะเกิดเป็นเขาเป็นลักษณะไม้พุ่มด้วยนะคือเขาจะเป็นพุ่มสวยเลยนะคะ อืม เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเกิดเป็นพุ่มอย่างเงี้ยสวยงามนะคะเป็นพุ่มสวยงามคือคือตระกูลเขาเป็นไม้พุ่มอยู่แล้วนะคะต้นเขาจะไม่สูงมากนะคะต้นเขาจะไม่สูงมากสูงอย่างมากก็ สูง อย่างมากก็ไม่เกินเมตรหนึ่งอะนะคะ เท่าที่ปลูกนานๆแล้วนะกระถางใหญ่นะคะก็ไม่เกินเมตรหนึ่งนะคะ ซึ่งเต็มกระถางแล้วก็ต้องเอามาชำแหละนะเอามาชำแหละดู เหมือนกับว่าขยายลำต้นให้มันมากขึ้นหรือว่าผสมเกสรหรือหรือไม่ก็ทำอะไรก็ได้ให้มันมีอะไรนะเนี่ย สมมติว่าคุณยายซื้อมาต้นเดียวเนี่ยต้นเดียวนะ ต้นเดียว ตอนนี้ก็สามารถขยายได้ต้องหลายต้นแล้วเห็นไหมอ่ะเนี่ยนะ อันนี้ประมาณปีหนึ่งนะปีหนึ่งต้นต้น ซึ่งอันนี้ต่อไปนะประมาณปีหนึ่งเราก็ต้องขยายเหมือนกันนะคะขยายเหมือนกันคือ อะไรก็แล้วแต่เรามีเรามีอย่างละต้นเนี่ยถ้าเรารู้จักขยันขยายอะไรเงี้ยมันก็จะเต็มบ้านไปเองนะคะ อืม อย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ปลูก อันนี้เอ่อหนึ่งต้นหนึ่งต้นนี้สามารถเอ่อ เดี๋ยวนะคะอันนี้แยกได้ไหมเอ่ย ได้ ได้ นี่ไว้เพาะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเออสี่ห้าห้า เอ่อหนึ่งต้นหนึ่งต้นที่ซื้อมาภายในหนึ่งปีนะเราก็สามารถที่จะแยกได้เกือบสิบต้นนะคะเกือบสิบต้นโดยการ โดยการนะคะถ้าจะถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะถ้าเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็ตัดนี่เลยนะคะตัดนี่เลย ตัดนี่เลยนะคะอันอันนี้เราก็เอาไปปลูกต่อนะอันนี้เราก็ปลูกต่อได้นะคะปลูกต่อได้ แล้วอันนี้ก็ อันนี้ก็ชำเลยนะคะชำเลยนะคะชำเลย อันนี้ก็แล้วแต่เรานะจะชำหรือจะปลูกก็ได้นะคะ นะคะแต่คุณยายเอาเตรียมมาแค่สองกระถาง นะคะสองกระถาง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณยายปลูกให้ดูอีกหนึ่งกระถาง เอาต้นใหญ่แล้วกันต้นใหญ่ นี่นะคะอันนี้นะอันนี้นะคะปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เอ่อที่คุณยายวันนี้คุณยายได้เอาต้นเอ่อเจ้าไหมทองนะเป็นเป็นชื่อของเอ่อตระกูลโกศลนะมาขยายมาขยายจำนวนให้ได้มากขึ้นนะคะโดยโดยการนะคะโดยการเอ่อ โดยโดยการแยกต้นปลูกนะคะโดยการแยกต้นปลูกนะคะกับการกับการปักชำนะคะปักชำกิ่งนะคะปักชำกิ่งได้สองอย่างนะ อืม ปลูกต้นปลูกต้นเก่าเขาเพื่อขยายให้มันจำนวนมากขึ้นนะกับการเอ่อปักชำปักชำโดยการตัดนะคะตัดต้นตัดต้นแยกต้นนะคะแล้วก็ส่วนส่วนลำต้นก็เอาไปชำได้แล้วก็ส่วนลำต้นก็เอาไปกิ่งมันที่เหลือก็เอาไปชำต่อนะคะก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ อันนี้ก็คุณยายก็ เออเล่าให้ฟังนะคุณยายก็เล่าให้ฟังว่าเออซึ่ง การขยายโกศลนะโกศลเป็นไม้ที่มาจากประเทศอินเดียนะจะเป็นไม้ที่แข็งแรงแข็งแรงคืออดทนอดทนนะอดทน เป็นไม้ที่อยู่กลางชอบแดดนะอยู่กับแดดนะคะอยู่กับแดดแต่ก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยบ้างนะคะเพราะว่าเขาจะสวยหรือไม่สวยนะขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษานะคะแล้วก็การแยกแยกพันธุ์แยกพันธุ์หมายถึงว่า เพิ่มจำนวนก็โดยการที่คุณยายทำนี่นะคะคุณยายทำเอาโดยการแยกแยกต้นแยกหน่อมาปลูกนะคะกับการเออตัดตัดต้นนะคะตัดต้นต้นหนึ่งให้ได้สองต้นนะคะอีก เออส่วนบนก็ ส่วนบนก็ปักชำได้เหมือนเดิมส่วนล่างก็เอาไปทำได้นะคะโอเคค่ะก็ได้สองวิธีนะที่คุณยายทำอยู่นะแล้วเดี๋ยวเอ่อคุณยายจะเอ่อขยายต้นต่อไปนะในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ จ๊ะอี